ทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่วงตอบปัญหาจากทางบ้านนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยโจทย์ที่ได้รับมานะครับก็ได้รับมาจาก คุณกวินนะครับคุณกวินเนี่ยส่งโจทย์เข้ามานะฮะคุณกวินทำงานบนดาวอังคารด้วยนะครับนะฮะไม่ไม่ไม่ธรรมดานะเนี่ยสงสัยเป็นเพื่อนอีลอน มัสก์นะครับเอาล่ะเราเลิกแซวชาวบ้านชาวช่องมาดูที่โจทย์ดีกว่า นะครับสำหรับโจทย์ปัญหาที่ส่งมาเนี่ยนะครับก็ เป็นเรื่องอะไรนะครับนี่เป็นพหุนามนะฮะถ้าทุกคนดูเนี่ยอันนี้เป็นโจทย์ข้อสอบของเตรียมทหารด้วยอ่านะฮะสำหรับน้องๆทุกคนเนี่ยที่มีความฝันเนอะอยากเข้าอยากเข้าเตรียมทหารอยากเป็นทหารเผื่ออนาคตได้เป็นนายกล้อเล่นนะอันนี้นะครับเออสำหรับใครที่อยากเตรียมตัวไปสอบอะไรพวกนี้ก็ดูได้นะครับดูได้นะฮะก็ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับเป็นโจทย์ที่วัดไอเดียได้ดีนะครับ ข้อนี้ต้องบอกเลยนะครับเป็นวัดเป็นโจทย์ที่วัดเนี่ยแนวคิดเอ่อ ไอ คิว ทางคณิตศาสตร์ได้ดีนะครับเพราะอะไรนะฮะอ่ะทุกคนมาดูโจทย์เลยนะครับโจทย์เรื่องนี้เป็นโจทย์พหุนามครับหลายคนเห็นตอนแรกบอกเฮ้ย นี่ง่ายมากเลยนี่ผมแค่ใช้สูตรออกมาก็ออกแล้วใช่ไหมฮะ ใช่ไหมใช้สูตรพวกเราจำได้หรือเปล่านะครับอ่ะดูนะครับเนี่ยนะถ้าเราจัดรูปนิดนึงนะเนี่ยให้อยู่ในรูปนี้ใช่ไหมเนี่ยเท่ากับศูนย์แล้วเราก็มาใช้สูตร x เท่ากับอะไรนะท่องได้อยู่ไหมฮะลบ b บวกลบ square root ครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วยอะไรฮะ สอง เอ หลายคนบอกทำอย่างนี้ก็จบแล้วผมก็ได้คำตอบแล้วนี่ไง นะฮะแต่พอเราไปดูที่ choice นะฮะดูคำถามนะฮะเขาต้องการเอา x มากำลังสามด้วย แล้วเนี่ยมันอยู่ในรูป root แล้วถ้าเราไปยกกำลังสามเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ยาวฮะ วิธีนี้นี่ยาวแน่ๆนะครับคือเอาเป็นว่าถ้าสมมติเนี่ยนะฮะตอนเราสอบเนี่ยเรามีเวลาทำสอบแบบ หนึ่งข้อมีเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเออจะใช้วิธีนี้ก็ใช้ไปไม่มีใครห้ามจะทำข้อสอบไปด้วยเล่นไอ้ Popcat ไปด้วยยังทำได้เลยจริงไหมฮะแต่ข้อสอบอะเวลาเราไปสอบเข้า ไม่ว่าจะเป็นเตรียมอุดมมหิดลกำเนิดวิทย์หรือเตรียมทหารหรืออะไรก็แล้วแต่ นะฮะ มันไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นไงจริงไหมฮะข้อหนึ่งก็มีเวลาแค่ สองถึงสาม นาทีเพราะฉะนั้นจะบอกว่าวิธีนี้ไม่ work ครับ นะฮะใครที่ไปใช้วิธีแก้ตรงๆนี่คือไม่ work วิธีที่ work เนี่ยและที่เราจะมาอธิบายในวันนี้เนี่ยคือการจัดรูปครับ เน้นเลยนะฮะถ้าเราอยากไปสอบเข้าเนี่ยม สี่ เนาะโรงเรียนยากๆเนี่ยนะครับเขามักจะไม่ออกโจทย์ให้แก้ตรงๆมันไม่สนุกใช่ไหมฮะไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะแก้ตรงๆใครๆมันก็ทำได้ถูกต้องไหม นะฮะหลายคนบอกว่าแก้ตรงๆผมก็ทำไม่ได้แล้วนะล้อเล่นนะครับ แต่ไอโจทย์ประเภทการจัดรูปเนี่ยครับมันต้องใช้ ไอ คิว เข้ามาช่วยหรืออาจบางคนบอกอาจจะต้องใช้ทริคอื่นๆเข้ามาช่วยอย่างเช่นข้อนี้นะครับอ่ะทุกคนดูเลยนะครับโจทย์เนี่ยนะฮะเขาให้สมการนี้มาครับคือ x กำลังสองเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกเจ็ดส่วนสองอย่างนี้จริงไหมครับแล้วก็ถามง่ายๆเลยถาม x กำลังสาม นะฮะทุกคนดูเลยนะครับตอนนี้เรามี x กำลังสองแล้วจริงไหมครับทำยังไงให้เป็น x กำลังสามล่ะ อ่ะหลายคนก็ตอบได้ ใช่ไหมก็แค่คูณ x เข้าไปทั้งสองฝั่ง ถูกต้องไหมฮะ เนี่ยคูณ x เข้าไปทั้งสองฝั่งเลย มันก็กลายเป็นอะไร เป็น x กำลังสามใช่ไหมครับ x คูณ x กำลังสองก็ได้ x กำลังสามคูณกับ x แล้วก็วงเล็บนี่ครับ นี่ วงเล็บนะฮะ สอง x บวกเจ็ดส่วนสองแล้วไงต่อ แจกแจงเข้าไปครับปึ๊บปึ๊บฮะ กลายเป็นอย่างนี้ครับทุกคน นี่ฮะ อะไรมันขึ้นมาบังทุกคน <laughs> อะไรคือ lasso select ครับ เนี่ยมันกลายเป็น สอง x กำลังสามนะฮะ บวกกับเจ็ดส่วนอ่ะประทานโทษ สอง x กำลังสองบวกเจ็ดส่วน สอง x อย่างนี้ ใช่ไหมฮะ หลายคนก็บอก เย่ผมได้คำตอบแล้ว ทีนี้พอไปดู choice อ้าว นะฮะหน้าซีดเลย โดนโจทย์แกงครับ ใครไปทำอย่างนี้ตรงๆ ก็ยังไม่ได้คำตอบ เพราะ choice มันไม่มีนะฮะ ผลลัพธ์ของเราเนี่ยมันยกกำลังสองตัว x ใช่ไหมครับ แต่ถ้าไปดูที่ choice มันไม่มีกำลังสองอ่ากำลังสองหนีไปไหนนะครับ ไม่ต้องไปกลัวฮะ คือเราเนี่ยสามารถลดดีกรีมันได้ครับ โดยการใช้วิธีไหน เราย้อนไปดูที่โจทย์ ดูสมการที่โจทย์ให้มาก็คือไอ้ตัวนี้ เห็นไหมครับ เขาให้ x กำลังสองมาแล้ว แต่เราไม่ต้องการตอบในรูป x กำลังสอง เราต้องการตอบในรูป x เฉยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เราก็แค่เอาไอ้ตัวเนี้ยไอ้ก้อนเนี้ยนะแทนค่าเข้าไปในนี้ไง ใช่ไหมคือพูดง่ายๆเหมือนแปลงร่างนะฮะ เหมือนแปลงร่างอะไรขึ้นมาทุกคนนะเฮ้ย เหมือนแปลงร่าง x กำลังสองเนี่ยให้กลายเป็น สอง x บวกเจ็ดส่วนสองครับเพราะฉะนั้นอ่ะเราแทนเข้าไปเลยนะฮะนี่ครับทุกท่าน กลายเป็นอะไรเป็นสองครับ แล้วก็วงเล็บนะฮะ สอง x บวกเจ็ดส่วนสองอย่างนี้ แล้วก็บวกเจ็ดส่วน สอง x อย่างนี้ครับทุกท่าน นี่ ทีนี้มี สอง อยู่หน้าวงเล็บ ตอนนี้หลายคนก็อ๋อแล้วนะทำได้แล้วแหละ เอาตรงๆเนี่ยแจกเข้าไปใช่ไหมแจกแจงเข้าไปอย่างนี้ครับ กลายเป็นสองคูณ สอง x ก็เป็น สี่ x สองคูณกับเจ็ดส่วนสองนะฮะ ก็กลายเป็น เจ็ด อย่างนี้ ใช่ไหมครับ บวกกับอะไรเจ็ดส่วนสองไอ้ตัวข้างหลัง แล้วก็แค่เอาไอ้สองตัวเนี้ย เนี่ยครับทุกคน เอามาบวกกันก็จบแล้วทุกท่าน นะฮะ โอ้โห สบายเลยนะที่สบายเพราะมีคนใบ้ <laughs> นะฮะ หลายคนเนี่ยเชื่อเลยนะฮะ ตอนทำเองเนี่ยก็ชอบไปนึกใช้วิธีเนี้ยติดรูทยาวๆ ถามว่ามันออกไหมก็ออกแหละนะฮะ แต่เพื่อนก็คงจะออกจากห้องสอบกันหมดแล้ว <laughs> ก่อนที่เราจะทำข้อนี้เสร็จ ใช่ไหมฮะ มันทำไม่ทันถ้าไปทำตรงๆนะครับอ้าวเอาสองตัวนี้มาบวกกันนะ อย่านอกเรื่องเยอะ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะฮะอ้าวบวกกันเลยนะครับ ก็แค่ทำส่วนให้มันเท่าเนาะไอตัวนี้จริงๆคือส่วนหนึ่งใช่ไหมนี่คืออธิบายแบบโคตรละเอียดทุกคน นะฮะละเอียดมากเลยนะครับนี่ นั้นใครที่ได้อยู่แล้วก็กดแบบ forward forward ไปนิดหนึ่งแล้วกัน ก็เป็นเจ็ด อ่ะเป็น แปดเอ็กซ์ นะครับ บวกกับ เจ็ดเอ็กซ์ ส่วน สอง อย่างนี้แล้วก็บวก เจ็ด นะครับ สุดท้ายฮะทุกคนครับ บวกกันเลยครับ คำตอบคืออะไรครับข้อนี้ ก็คือ สิบห้าเอ็กซ์ ส่วน สอง แล้วก็บวก เจ็ด อย่างนี้ครับ เย่ได้คำตอบสักที ตอบข้อไหนฮะทุกท่าน สิบห้าเอ็กซ์ ส่วน สอง บวก เจ็ด ดูซิ นี่ฮะ สิบห้าเอ็กซ์ ส่วน สอง บวก เจ็ด นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ คือถ้าทำแบบจริงๆจังๆนะไม่ทำไปด้วยแล้วแล้วแบบบ่นไปด้วยเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องพูดเยอะเนี่ย แป๊บเดียวก็เสร็จข้อนี้จริงไหมครับ ถ้าเราใช้วิธีจัดรูปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆคนไหนนะครับ มีความฝันเนอะว่าตอนม สี่ เนี่ยอยากไปสอบเข้านะเตรียมอุดมหรือมหิดลหรือกำเนิดวิทย์หรือแม้แต่เตรียมทหารเองเนี่ยนะครับ โจทย์เขาไม่ออกตรงๆครับ เขาจะเน้นการจัดรูปเป็นหลัก เวลาเจอพวกเรื่องพหุนามนะครับ เอาเลยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนอะวันนี้นะฮะสำหรับใครนะครับที่มีการบ้านนะฮะที่ทำไม่ได้นะรู้สึกยากหรืออะไรพวกนี้ต้องการผู้ช่วยส่งมาถามได้เลยนะครับทาง Facebook ของ Mathlogik นะครับเราเนี่ยสงสารพวกเด็กๆมากนะตอนนี้ที่แบบเรียนออนไลน์แล้วการบ้านเยอะมากนะครับเราก็อยากจะช่วยพวกเราเนี่ยอยากช่วยพวกเด็กๆเนี่ยนะครับส่งมาถามได้ไม่ต้องเกรงใจนะฮะวันนี้ไว้เท่านี้ละกันนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับ